วันนี้นะครับวันหยุดเราจะมาทำเมนูผัดผักกัน แต่ว่าเมนูผัดผักที่เราจะทำเนี่ยเราจะทำให้มันดูเป็นผัดผักที่แบบไฮโซขึ้นมาครับ โดยใช้วัตถุดิบที่ราคาประหยัดนะ แต่ว่าสามารถทำให้ไฮโซได้ จะเป็นยังไงเนี่ยมาติดตามชมกันเลยนะครับ แล้ววัตถุดิบที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ นี่เราได้ผักรวมแช่แข็งมาครับ นี่เลยก็จะมีบร็อคโคลีแครอทแล้วก็มีอะไรอีกอะเจ๊เจี๊ยบดูเลยดิอันนี้ดอกคะน้าใช่ป่ะสีขาวใช่ไหม
ดอก คะน้า
เออ นี่ครับ ก็จะลักษณะประมาณนี้มี3อย่างเนาะ หาซื้อได้ง่ายมากเลยใน Makro Food Service ครับอันนี้ ต่อไปก็จะเป็นเนื้อไก่ครับ อันนี้กระเทียมสับ อันนี้ไข่นกกระทา เดี๋ยวเราจะทำการผัดไข่แล้วก็เอามาโรยหน้าผัดผักของเราทีหลังนะครับ แล้วก็มีเครื่องปรุงน้ำตาลทรายผงปรุงรสซอสหอยนางรมแล้วก็ซอสปรุงรสครับ แล้วก็มีแป้งข้าวโพดด้วย มันจะได้เหนียวเหนียวนิดนึง ดูเป็นผัดผักแบบระดับภัตตาคารหน่อย อันนี้วัตถุดิบไม่ใช่วัตถุดิบอุปกรณ์ของเราก็จะมีตะหลิวกระทะ อันนี้ลืมน้ำมันอีกอย่างหนึ่งแล้วก็มีน้ำสะอาดด้วย อันนี้เอาไว้ใส่ผัดผัก เอาไว้ใส่วัตถุดิบต่างๆเฮ้ยฝนตกใช่ไหม
ใช่
ตายแล้วฝนตก แล้วเราจะเปียกไหมเนี่ย โต๊ะทำอาหารของเรา
บ้าง
ฝนมันคงไม่สาดเข้ามาถึงเราหรอกมั้งเนาะ โอเคครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการลวกผักก่อนนะครับ เพราะว่าผักเนี่ยมันแช่แข็งมาใช่ไหมเราก็ต้องเอามาลวกก่อนเดี๋ยวเราก็เทน้ำใส่กระทะลงไป แล้วก็เทน้ำลงไปนี่น้ำสะอาดเทลงไปเลย ประมาณนี้ก่อนเนาะอันนี้ตะหลิวของเราน่ารักมากๆเลยทุกคน <laughs> เป็นตะหลิวคิตตี้เจ๊ชอบคิตตี้ใช่ไหม
ใช่
นี่ เดี๋ยวเรานะครับจะเอาผักนี่นะใส่ลงไปในนี้เลย จึงเราจะใช้ประมาณครึ่งถุงพอเนาะ เพราะว่าถ้าใช้เยอะไปเนี่ยเดี๋ยวจะกินไม่หมดอุ้ย ประมาณนี้ก็พอเราจะเจียมเนาะ
อืมอืม
โอเคครับแล้วเดี๋ยวเราก็เร่งไฟหน่อยให้มันร้อนๆนี่ เดี๋ยวเรารอให้ผักมัน ละลายน้ำแข็งแป๊บหนึ่งเนาะเพราะว่าตอนนี้มันแข็งอยู่เดี๋ยวรอให้ผักนิ่มแป๊บหนึ่งแต่ว่าไม่ต้องให้มันนิ่มมากนะเดี๋ยวมันเละ รอแป๊บหนึ่ง โอเคครับตอนนี้ผักของเรานี่มาดูผักของเรากันผักของเราเริ่มนิ่มแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเทน้ำโอเคครับเรามาครับตอนนี้เราได้ผักมาแล้วนี่เดี๋ยวเราจะเอามาพักไว้ในนี้ก่อน เหลือน้ำไว้ขลุกขลิกไว้สำหรับให้แบบมันเป็นผัดผักมีน้ำอ่ะ นี่ กวาดลงไปในนี้ก่อนนะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำการผัดไข่กันก่อนนะครับ โดยการ เปิดเตาเหมือนเดิม ใส่น้ำมันลงไปเลย ประมาณนี้พอ เราจะใช้เป็นไข่นกกระทานะทุกคนนี่ไข่นกกระทาเพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่มีไข่ไก่ใช่ไหม
ใช่
ไข่ไก่หมดครับเราใช้ไข่นกกระทาใส่ประมาณอุ้ย กระเด็น โอ้ยไปแล้ว
แตกด้วย
จะมีเปลือกลงไปไหมเนี่ย
ตอกไข่ไม่สวยเลยไข่แตกหมดเลย โอ้ย
ได้แล้วใส่5ลูกครับแถมอีกลูกนึงดีกว่า เป็น6ลูก เดี๋ยวไปล้างมือก่อนแป๊บนึง <laughs> ไปล้างน้ำฝนก่อน โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการผัดกันต่อนะครับนี่เลยไข่นกกระทาของเรา ประมาณนี้ พักไว้แป๊บนึงก่อนให้เขาเซ็ตตัวนิดนึง ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเนี่ยได้ยินเสียงผมชัดหรือเปล่าแต่ว่าเสียงน้ำฝนที่มันตกลงมาเนี่ยมันชัดมากๆเลยน้ำฝนแบบร่วงลงมาแบบเป็นสายเลยอ่ะ <laughs> มันมาจากท่ออ่ะ ไข่ของเรากำลังจะสุกแล้วทุกคน นี่ กลิ่นหอมมากๆเลย ตอนนี้ไข่ได้แล้วเนาะ
ได้ละ
เดี๋ยวเราก็ตักใส่นี่เลย อุ้ยกระเด็น
อืม
โอเค แล้วเราก็จะใส่ น้ำมันลงไปเล็กน้อย ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็ใส่กระเทียมกระเทียมนี่ใส่หมดเลยไหม
หมดเลยหมดเลย
นี่กระเทียม
อืม
โอเค ใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ทำการผัดครับ โอเคผัดกระเทียมคลุกเคล้ากับน้ำมันนะทุกคน เป็นการทำกับข้าวที่สนุกมากๆ หน้าใหญ่หรือเปล่าถอยออกไปอีกนิดนึงเปล่า <laughs> เดี๋ยวเฮ้ยบิ๊กเซฟดูเดี๋ยวใส่ไก่
ใส่ไก่ใส่ไก่
เลย ไป
อื ม แต่ตอนนี้กลิ่นหอมจัง
กลิ่นหอมมากๆเลยตอนนี้
หอมกระเทียม
คุณผู้ชมเห็นชัดหรือเปล่าครับเนี่ย
ทับสิจ๊ะ
ชัดใช่ไหมถอยออกไปอีกนิดนึงว่ะ
อืม ไม่ได้ถอยอ่ะ
นั่นแหละ เดี๋ยวเราก็จะทำการผัดไก่ไปจนกว่าไก่จะสุกนะครับจริงๆเมนูนี้ก็ลงทุนไม่ได้เยอะเนาะเพราะว่าไก่ก็
ไม่
ราคาไม่ได้แพงมากเนาะ
ใช่
ใช่อันเนี้ยผักเนี่ยผมซื้อมา1กิโลอ่ะ40กว่าบาทเอง49บาทเองผักรวมแช่แข็งเนี่ยถูกมากๆเลยนะทุกคน นี่เลยตอนนี้ไก่ของเราเริ่มที่จะสุกแล้ว ไอเจี๊ยบดูแบบไก่ชิ้นใหญ่มากน่ากินมากๆเลยเนาะ
น่าทานมาก
โอ้ยเหนื่อยเหมือนกันเนี่ย ควันเต็มเลย <laughs> อันนี้เป็นกระทะใหม่นะครับเพิ่งซื้อมานะครับ แบบผัดไหลลื่นมากๆเลยเพราะว่ากระทะเก่าเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะเทฟลอนมันลอกใช่ไหม
ใช่
โอเคครับตอนนี้ไก่ของเราก็จะสุกแล้วทุกคน เราก็จะใส่ผักลงไปเลยใช่ไหม
ใช่
โอเค นี่ให้มันมีน้ำคลุกคลิกลงไปด้วย แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้านะครับจริงๆผักแช่แข็งมันก็สุกมาแล้วป่ะ
สุกแล้ว
มันก็สุกมาแล้วนิดนึงนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราปรุงรสก่อนนะครับ นี่เราจะปรุงรสด้วยผงปรุงรสของเรา ใส่ลงไปเลย
โอ้ย
<laughs> แล้วก็ ซอสหอยนางรม นี่ แล้วก็ ซอสปรุงรส
ใส่ลงไปเลย
นี่
น้ำตาลใส่ครึ่งเดียวพอนะ
น้ำตาลใส่ครึ่งเดียวใช่ไหม
ใช่
ไม่ใส่หมดใช่ไหมนี่
ไม่
มันก็ไม่เยอะนะ
นวลเยอะพอ
พอไหมพอไหม โอเคแล้วเราก็ทำการผัดคลุกเคล้าครับ นี่เลยผัดคลุกเคล้า ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันตอนนี้กลิ่นหอมเริ่มมาแล้วนะครับทุกคน ลืมเอาช้อนมาชิม โอเคครับเราก็ละลายแป้งข้าวโพดมาเรียบร้อยแล้วนี่ทุกคน เดี๋ยวเราจะค่อยๆใส่แป้งข้าวโพดลงไป
คนเลย
แล้วก็คนนะครับคน
เดี๋ยวมันไหม้
ใส่อีกหน่อยไหม
ใส่ค่อยๆใส่
แล้วก็นี่นะครับตอนนี้เราก็ต้องทำการคนไปนะครับแต่ว่าระวังผักจะเละด้วยนะ ตอนนี้ผักของเราน่าจะโอเคอยู่แหละ กลิ่นหอมมากๆเลยหอมไหม
หอมหอม
เนาะ นี่ประมาณนี้ใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราจะปิดเตาพร้อมเสิร์ฟแล้วทุกคน โอเคครับตอนนี้ผักของเราใช้ได้แล้วเราก็ปิดเตาเลยครับทุกคน นี่แล้วเราก็ตักใส่อุ้ยเกือบหก <laughs> เกือบหกไปโดนตากล้อง นี่ครับตักใส่ลงไปในนี้เลยนี่ ผัก หนึ่งถุงเนี่ยทำได้อุ้ยกินได้หลายคนเลยเนาะ
กินได้6-7 คน
6-7 คนเลยอ่ะอันนี้แค่ครึ่งเดียวเองนะทุกคนเนื้อไก่ก็ราคาไม่ค่อยแพงนะครับตอนนี้หอมมากๆเลย นี่เดี๋ยวเราเทน้ำลงไปด้วย นะ นี่เทน้ำลงไปหน่อย ประมาณนี้พอ เดี๋ยวอีกนิดหนึ่งโอเค ใกล้จะเสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่ไข่นกกระทาลงไป มา ใส่ไข่นกกระทาลงไปเลย นี่เกลี่ยๆหน่อย นี่ครับโอ้ หน้าตาน่ากินมากๆเลยทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ กับเมนูผัดผักรวมไฮโซครับนี่ แต่ราคาประหยัดมากๆเลย ยังไงนะครับ ก็ฝากเมนูนี้ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ลองไปทำตามดูนะทำตามแล้วเป็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปของหมีซี๊ดด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Bearzeed Cafe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ เวลามีคลิปมาใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะครับ เดี๋ยวเราไปชม insert ของเมนูนี้กันเลยดีกว่าครับ ตามหมีซี๊ดมาเลย โอเคครับสำหรับภารกิจในวันนี้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสองคนพี่น้องครับช่วยกันทำนะครับ วันนี้พี่สาวเป็นตากล้องนะครับ ปกติจะเป็นแม่ครัวนะ วันนี้โดนบังคับให้เป็นตากล้องเพราะว่าผมจะโชว์ตัวเองนะครับ นี่เดี๋ยวเรานะครับต้องขอตัวไปกินผัดผักนี่ชามนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวกันเลย ยังไงก็อย่าลืมนะกดติดตามช่อง Bearzeed Cafe ด้วยแล้วก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยเวลามีคลิปมาใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับฝากติดตาม IG ของหมีซี๊ดด้วย Bearzeed_note ครับสำหรับวันนี้นะ ลาไปก่อนแล้วทุกคนกลับมาพบกับเมนูใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ลาไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย